โอ้ค่ะเพิ่นกระดกเลย ปู่กินน้ำแดงแล้วปู่สิเมื่อว่าซั่นให้โชคให้หมานเด้อปู่เอ้ยไปไสน้องบาดไปบ้านก่อนว่าซั่นเอา
เดินไปแล้วอ่ะทีเนี้ย
เอาไปแม่ ไปแม่ไปนำเพิ่นแม่ ทางได้เนาะค่ะ ไปแล้วบ่ปู่ไปแล้วบ่เพิ่นเมื่อบ้านว่าซั่น
ไปแล้วเด้เมียบ้านแล้วเอ้า
โอ
เอ้า
เป็
้
เป็นจั่งใดปู่
นจังได
ครับผมขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็ได้มีโอกาสมาตามพ่อที่โดนผีไปซ่อนนะครับผมได้ยินข่าวมาว่าหลังจากนั้นมามีช้างมาเต็มบ้านเลยนะครับผมมาเต็มบ้านพ่อนะครับเอางามาเกี่ยวหลังคงหลังคาไปอย่างนี้เลยนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนะครับผมงวดที่แล้วพ่อให้หนึ่งหนึ่งนะครับผมก็ไม่ไม่ไม่ถูกนะครับ เอฟ ซี ไม่ถูกเนาะแต่พ่อก็แย้มๆว่าอย่าลืมเจ็ดนะลูกอย่าลืมเจ็ดนะลูกเราก็ไม่ได้สนใจเนาะเราก็สนใจแต่หนึ่งหนึ่งอย่างเดียวนะครับเนาะ เอฟ ซี เนาะเอาวันนี้จะมาตามความฝันของพ่อนะครับแต่ว่าพ่อว่าช้างโมโหอะไรสักอย่างนี่แหละครับเอาหลังคาพ่อซะเปิดเลยว่างั้นนะเอางามาเกี่ยวหลังคาแล้วก็งัดหลังคาอะไรสักอย่างนี่แหละครับเดี๋ยวเรามาฟังดีกว่าไปฟังความฝันของพ่อดีกว่ามันจะชัวร์กว่าอันนี้ทางแอดมินได้ยินมาคร่าวๆนะครับผมเอาโอเคเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางของพ่อกันเนาะ
สวัสดีค่ะ
พ่อสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับ
สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเออ
ค่ะ อ๋อคือได้ข่าวว่าฝันดีคักแท้ค่ะ อันเห็นพ่อน้องพิมพ์เว้าให้ฟัง
ฝันดี
อืม
ฝันอยู่
ฝันว่าจั่งใดพ่อ
หลังเลขออกแล้วมีแต่สร้างสร้างขาวเต็มเฮียนหมดเอามือก่ายกันจั่งซี้ฮ้อง
อืม
ช้างเผือก
โอ้
เต็มไปเบิดนำเรือนนี่เอามือก่ายกันตัวหนึ่งก่ายไปทางพู้นตัวหนึ่งก่ายไปทางพี้ตัวหนึ่งก่ายข้ามคือว่ามันเป็นจั่งซี้
อืม
ครับ
นั่นล่ะ
ล้อมบ้านไปเบิดเลยแม่นบ่พ่อ
ล้อมไปหมด
โอ
หลัง้จากหวยออกแล้วก็ฝันต่อเลย
หลังจากหวยออกต่อหวยออกแล้วก็คืนนั้นก็แม่นเลย
อืม เพิ่นบอกหยังบ่ค่ะ
ก็บ่ว่าจั่งใดก็บ่บอกเห็นแต่ช้าง
อ
แสดงว่าเพิ่นืเริ่มเปิดโชคให้แล้วเพิ่นเริ่มสิให้โชคแล้ว
ม
ก็บ่รู้จักเด้ออันนี้
ครับ
อืม
เว้าตามความเป็นจริงโลด
ค่ะแม่น
ครับ
คือว่า
ฝันจั่งซั้นล่ะ
แต่ว่าหันฝันจั่งซี้ฝันดีคักเด้อพ่อ
ก็คิดว่าดีคักดีหลายที่สุดเลยเกินร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
อืมตามความเป็นจริงแล้ว
อืม
ครับ
มันอยู่ในใจพ่อนี่ล่ะ
โอ
ครับ
โอ้
อยู่ใน้ใจพ่อนี่ล่ะ
ค่ะ
อืม
เอาได้ได้ยินข่าวว่าปู่ดำศูนย์เหรอครับพ่อ
ศูนย์
โอ้เพิ่นสูนแนวใดค่ะ เพิ่นมาเข้าฝันบ่
ศูนย์
อ่า
ซื้อเลขบ่ได้
ซื้อเลขบ่ได้
ครับ
เออ
ตัวใดค่ะซื้อบ่ได้ว่าหั่น
ซื้ออันหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
อืม
มันซื้อบ่ได้
ครับ
ซื้อบ่ได้
พ่อบ่เป็นคนที่ซื้อเลขดอก
ครับ
พ่อบ่ซื้อ
อืม
ครับผม
แต่ผู้เมียหันซื้อบ่ได้หกหนึ่งก็เลยไปซื้อหกศูนย์
อื
ครับ
อืม
ม
ครับ
หกศูนย์เจ็ดศูนย์
โอ้งวดที่แล้วซื้อบ่ได้
อืม
ซื้อบ่ได้
ครับ ที่ แต่ แต่ตัว
บัดนี้อั่นเพิ่นได้เข้าฝัน
ตัวเลขของพ่อเท่าไรนะ
เราฝันบัดมีแต่สร้างมาสร้างเพียก
อืมหลังจากเลขออกมานี่คือว่า
อืมฝันดีเด้ผมว่าฝัน
นั่นล่ะ
มันออกหกหนึ่งนี่เพิ่นได้ศูนย์แห้งว่าซื้อบ่ได้
ศูนย์ศูนย์ครับ
โอ้เพิ่นได้มาล้อมเอาช้างมาล้อมเรือนคุณพ่อบ่ค่ะ
สร้างมาล้อมเลย
อืม
หมดเลยเต็มเฮียนเลยสร้างเพียกซ้ำ
อ
เต็มอยู่นี่
ืม คือเพิ่นมา
หำ ซื้อน้ำมาจากขวดนั้นไปลูก
อืมซื้อมาหยังพ่อ
ซื้อเอามาให้กิน
โอ้ยบ่ค่ะบ่ค่ะบ่บ่กินค่ะหนูกินมาแล้ว
บ่ซื้อน้ำมาให้กิน
อืม โอ้ อ่าค่ะบัดนี้คือ ถามคุณพ่อเนี่ยค่ะบัดนี้คุณพ่อมีเลขในใจไป
อย่าเฝ้าให้พ่อว่าเถาะ
ครับ
อืม
คืออย่าเฝ้า
พ่อเอาน้ำหวานบ่หรือเอาอันไหน
เอา
นึกอยากกินน้ำแดงเหรอพ่อ
บ่กินจักเทื่อแต่ว่าคิดอยาก
โอ
อ้าว
้
อ๋อบ่แม่นปู่มาเทียมแล้ว
ฮ้วยบ่แม่น
อืม
บ่คะนี่
อ้าว
คิดอยาก
อ
โอื
ม
้ ไม่ใช่เพื่อนจะมาสื่อกับพ่อเปล่าครับ
ก็บ่รู้จักคือกัน
ครับผม
อืมอืม
โอ้เพิ่นอยากกินน้ำแดงปู่อยากกินน้ำแดงติ
ปู่ดำ อ้าวอยู่เฉย
อยากกินน้ำ
ๆก็อยาก
อยู่
แดง
กินน้ำแดง
ซื่ออยากกินน้ำแดงแห้ง
ทั้งที่ไม่เคยกินมาก่อนนะพ่อ ไม่กินเลย
โอ้
พ่อบ่กินน้ำอัดลมพ่อบ่กินหยังเลย
เพิ่นไปซื้อแล้วบ่
แต่
อืม
อืม
กาแฟพ่อก็บ่กิน
อืม
ครับผม
กินแต่น้ำเปล่าน้ำเย็นก็บ่กิน
ห่วยบ่แม่น
ครับ
อ้าวเกิดเหตุการณ์แปลก
เพิ่นสิบอกเลขเฮาบ่น้อปู่บัดนี้ปู่ดำ
ๆแล้วทีเนี้ย ไม่ใช่กินน้ำแดง ปู่จะให้แนวทางว่ะ หือ
อืม ขอหน่อยเด้อปู่เอ้ย
อยู่ในใจแต่ว่าพ่อว่า สิบ่บอกไผ
อืม
ครับ
เอ้า
สิบ่ทันบอกไผ
คือบ่บอกแหน่ปู่
สิบอกตอนปลายๆ
มาท่าโค้งสุดท้ายบ่ ใกล้มื้อบ่
จักอันนี้
อ๋อให้พ่อหาซื้อก่อนเนาะ
พ่อบ่เป็นคนที่ซื้อเลข
โอ้ให้ให้แม่
แต่ว่า
ก็ซื้อบ่เป็นพร้อม
ซื้อเนาะ อืม
ครับ
อันนี้โชคไผโชคมันเด้อลูกเอ้ย
ค่ะบัดนี้
ครับผม
สร้างอ้อมบ้านนี่
ช้างอ้อมบ้าน
สร้างเผือกพร้อม
โอ
เอาห่วงกายกั
อ้าว
้
นกายไปหมดเต็มหลังคาเรือน
อืม
อืม
แปลช่วยกันเนาะ
ฝันดีเดะผมว่าฝันดีดี
บัดนี้สอบถามแหน่คุณพ่อ ทะเบียนบ้านคุณพ่อทะเบียนหยังค่ะ
หนึ่งสองหก
นั่น ทะเบียนบ้านคืองามแท้ค่ะ
อ้าว ล้อมบ้านเนาะ
ล้อมบ้านเลยบ่
เฮ้ย
ป๊าดเพิ่นเพิ่นเอาห่วงนี่
เอาห่วงไกลกันจั่งซี้ก็ก่ายไปพู้นก่ายไปพู้นมานี่ก็ก่ายกัน
จูงกันเลยบ่
ครับ
ฮ้อง
อืม
อืม
หนึ่งสองหก
หนึ่งสองหก
เอาให้อาจารย์จดไว้เอาปากกาแดงอาจารย์หนึ่งสองหกจดค่ะเอาคือทะเบียนบ้านเนาะคุณพ่อใกล้ๆมือขอมาย้ำอีกรอบได้บ่ค่ะ
ก็ก็สิได้
อืม
เบิ่งน้ำแดงมาก่อน
เดี๋ยวดูน้ำแดงมาก่อน
โอ้รอน้ำแดงจักข้าวเนาะค่ะสันค่ะ เอฟ ซี เพื่อปู่เพิ่นจะให้เนาะค่ะเป็นจังไดเนาะปู่ได้ค่าน้ำแดงแล้วเป็นจังไดเนาะ
โอ้งามเว้ย
ตัวใดค่ะคืองาม
งามสร้างนั่นแหล้ว
โอ้สร้างงาม
โอ้สร้างงาม
ช้างงาม
ฝันดีดีพอสร้างงาม
เลขเข้าได้นี่เนี่ยของพ่อ้เลยเนาะ
โอ สร้างงาม
ตัวใดค่ะพ่อค่ะอยู่ซื่อพ่อเพิ่นก็มีอาการอยากกินน้ำแดง
การแปลกๆครับ
อืม
ไปกินน้ำแดงขึ้นมาทันที
อยากแปลกอยากต่างเนาะค่ะมื้อนี้ทุเที่ยบ่เป็นเนาะไอแลเนาะ
สัมผัสกันอยู่ดีๆครับพี่น้อง บ่ครับสุเทื่อมาสุเทื่อบ่เป็นครับ
อยากสูบยาอยากกินน้ำแดง
งาม โอ้ยากระสูบแซ่บ
ครับ
อืมเป็นจังไดเนาะการให้โชคให้หลานลูกหลานเด้อปู่เอ้ยบาดนี้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อน้ำแดงกำลังไปซื้อครับ
คันแม่นถูกนี่แฮงสิได้น้ำแดงหลายขวดเด้อปู่บาดนี้
โอ
ถึงวันนี้แฮะจะได้หลายขวดน้ำแดง
้
อืม
มันเป็นจั่งซี้ลักษณะลูกเต้ามาพ่อก็ดีใจพ่อดีใจดีใจแต่ว่าอย่าลืมสร้างเด้ออ้อมเรือนพ่ออย่าลืมเด้อ
สร้างสิบ่เป็นเก้าบ่ไอ้แหล่
สร้างเก้าแล้วครับ
หนึ่งสองหกทะเบียนบ้าน
เก้า
เออหกกับเก้าตัวเดียวกัน
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
แม่หนึ่งสองเก้านำเพิ่นว่าอย่าลืมสร้างเพิ่นว่าอย่าลืมสร้างค่ะ เอฟ ซี สร้างต้องเป็นเก้าหนึ่งสองหกกับหนึ่งสองเก้า
อย่าลืมสร้าง
อ
ได้เริ่มสร้างแล้วครับใช่ไหมื
มแม่นล่ะค่ะ
เที่ยสุดท้ายเด้อ
ครับพ่อ
ครับ
สิบอกเที่ยสุดท้าย
อืมให้ถือ
ครับ
มันนานมาแท้น้อคอแห้งน้ำแดงนี่เนาะ
เด้อปู่
เอา น้ำแดง
นั่น
ตัวนี้จะพี่น้องที่ทุกท่าน
ปู่เพิ่นอยากมีอาการแปลกๆเนาะค่ะ
การแปลกๆครับพี่น้องไม่เคยเปลี่ยนจักอย่าง
เอาสมุดมาจดหน่อยได้ไหม
คือจั่งนานมาแท้เนาะ
ท้ายรถ อืมค่ะ
แม่สวัสดีครับ
ปูคอกน้ำแดงเมื่อนี้เพิ่นแปลกๆเนาะค่ะ เอฟซี
นี่ครับ ที่ทุกท่าน
อืมเป็นช่วง
แต่พิจารณาเอาได้ครับเด้อ
ต่างๆ รอบสุดท้ายกันถือสามตัวเด้อปู่เอ้ยให้ได้คักๆแน่เด้อ
รอบนี้ให้ได้โชคน้ำเลยนะปู่เด้อ
อืม ค่ะเอานี่เด้อค่ะ เอฟ ซี นี่คือเลขที่ปู่เพิ่นให้เพิ่นมีอาการแปลกๆเนาะสูบยากินน้ำแดงอยากต่างเนาะค่ะมื้อนี้มาต่างๆ
โอ้
เพิ่นให้รอบสุดท้ายเนาะค่ะ เอฟ ซี เพิ่นว่า คือว่าจั่งซั้นเนาะปู่เฮา มื้อนี้พ่อเฮามีอาการแปลกไปเนาะค่ะ หันหลังใส่เลยค่ะบาดนี้สูบยา
หันหลังใส่เลยพี่น้อง หันหลังใส่เลยพี่น้อง
ปู่ดำมาเทียม
ปูมาเที่ยว
ปูปูมาเทียมค่ะ เพิ่นรอน้ำแดง อืม
ไม่เคยเป็นได้แค่
เพิ่นบ่เคยกินแม่นบ่ค่ะคุณแม่ เพิ่นอยากน้ำแดง อยากสูบยา อยากตั้งค่ะมื้อนี้แปลกอยู่ค่ะ ว่าให้รอบสุดท้ายเด้คุณแม่ ปูว่าอย่าลืมสร้างเด้อ เอฟ ซี คอมเมนต์มาซอยกันเด้อสร้าง
ปูเป็นว่าอย่าลืมสั่ง
นั่นมาเถอะเนาะ ใจให้
นั่นมากเลย กำลังมา
จังไดเนาะปู่เอ้ย ลูกหลานเป็นตาได้โชคได้หมานบ่
หมานตัว
หมานอยู่แม่นบ่ปู่
หมาน
คันหมานนี่เอาน้ำแดงได้หลายขวดเลยเนาะปู่เนาะ
บ่กินน้ำ
เอ้า เฮ็ดจังไดสันปู่
กินน้ำ กะสิเมียบ้าน
สิเมื่อบ้านโอ้ ให้มันถือกเด้อปู่สิเอาน้ำแดงไปถวายฮอดหม่องพุ่นน่ะทั้งหน้าพ่อเท่พุ่นน่ะ แท้เนาะปู่เนาะนี่เนาะ ทะเบียนบ้านหนึ่งสองหกหนึ่งสองเก้านี่เนาะ
เด็กงามพี่น้อง
ปู่ว่าอย่าลืมเก้าว่าซั่นเพิ่นย้ำสร้างอ้อมเฮียนทะเบียนบ้านหนึ่งสองหกเด้อค่ะ เอฟ ซี เอาพิจารณาซอยกัน
ช้างกี่ตัวหลายตัวบ่พ่อ
สร้างหลายจักตัวพ่อฮู้บ่
เต็มหมด
มาแล้วมาแล้วปูมาแล้วครับมา
เฮียนนี่
เต็มเฮียน
แล้วมาแล้ว
เต็มหมด
อ๋อเพิ่นเน้น
ห่วงกล้วยกันจังซี่
ห่วงคุยกัน ปู่สิกลับแล้วปู่สิกลับแล้วเอาพอดีน้ำแดงมาเอา โอ้ค่ะน้ำแดงเด้อ โอ้ค่ะเพิ่นกระดกเลย ปู่กินน้ำแดงแล้วปู่สิเมื่อว่าซั่นให้โชคให้หมานเด้อปู่เอ้ย
โอ้
ให้ลูกได้เด้อสามตัวให้มันเต็มกระเป๋าอึ้งตึงเด้อปู่
ลูกบ่มีเงิน ก็ลูกสิบ่ได้จัดน้ำหวานน้ำส้มไปถวาย
อืม
ลูกคายากเกี่ยวข้าว ลูกลำบากหลายพ่อ
ไปบ้านมันเด้อบัดนี้
แล้ว ลูกก็สิไปหาอีพ่อพู้นล่ะ
สิเมื่อแล้วบ่ปู่
ลูกก็ไปหาอีพ่อพู้นล่ะ เพิ่งได้เงินมื้อนี้ก็เลยซื้อน้ำหวานสิไปถวายนี่ล่ะ
อยากกินน้ำแดงว่าซั่น
นี่ล่ะ
เอาไปใส่น้องบ้านไปบ้านก่อนว่า
บ้านก่อน
เอาเดินไปแล้วเอาทีเนี้ย
ซั่นเอา เอาไปแม่ไปแม่ไปนำเพิ่นแม่ ทางได้เนาะค่ะ ไปแล้วบ่ปู่
การแปลกๆพี่น้อง
ไปแล้วบ่ เพิ่นเมื่อบ้านว่าซั่น
ไปแล้วเด้เมียบ้านแล้วอ้าว
โอ
เอ้า
เป็
้ส
เป็นจั่งใด
นจังได
าธุ
ปู่
เอา
เอาได้สติขึ้นไปนี่
มันมันเป็นจังไดบอกอาการบ่ถูกคือว่า คือจังมืดไปเบิดนำเนี่ย
ครับ ครับ
อยากกินแต่น้ำ
ครับ
อยากกินน้ำแดง
ครับ
น่าว่าแล้ว
อืมคือจังมืดไปหมด
เออ
บ่เห็นไผ
นั่นล่ะ
เมื่อกี้เห็นพ่อย่างไปทางหลังว่าเมื่อกันเด้อว่าซั่น
สี่ห้ามื้อแล้วเนี่ย บ่ได้ถวายเพิ่นบ่มีเงิน
เพิ่นเมียแล้วโอ้เป็นหยัง
โอ้เพื่อ
แต่ว่าจุดธูปบอกอีพ่ออยู่พ่อลูกบ่มีเงินเด้อพอดีเยเพิ่นมาหามื้อนี้เพิ่นให้ค่าขนม
ค่ะเอา
ให้เทื่อสุดท้ายเด้อเราว่าสินะพี่น้อง
ค่า
เอฟ ซีเชิญ
อืม
ครับผม อันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่ดำนะครับผม ครับ อยู่เฉยๆพ่อเทก็ปู่ดำก็มาลงประทับนะครับผม ได้บอกทะเบียนบ้านนะครับ อย่าลืมช้างนะครับ อย่าลืมช้างเน้นอย่างเดียวว่าอย่าลืมช้างนะครับผม ให้รอบสุดท้ายนะครับ จะเป็นแบบไหนเนาะหนึ่งสองหกกับหนึ่งสองเก้านะครับผม เอาน่าลุ้นมากครับ อยู่เฉยๆก็องค์ลงประทับเลยว่าอยากกินน้ำแดงนะครับผม เอาอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าสนใจนะครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ